กราบสวัสดี คุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับเกมการเป็นสายลับนั่นเอง แล้วผมก็รอมันโหลดกันแล้วกันกดเพย์ไปเลย แล้ว เป็นตัวนี้ดีกว่าแล้วเล่นด่านนี้ไป X T ไปเลย อะไรวะเนี่ยอะไร อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมต้องทำไงก่อนวะ What the heck อือ อ๋อต้องไงต่อกดเพย์กดเล่น อ๋อนี่กดเพย์นี่ไงกดจะเจอ ไง นี่ไงละลองเป็นสายลับฮะท่านผู้ชม โอเค ถ้าเราเป็นสายลับนะผม เราลับมากเลยระหว่างนี้ ไป การเป็นสายลับนี่มันคืออะไรกันเนี่ย ไปเปิดประตู เปิดสิอ่ะ ค่อยๆย่องค่อยๆย่องย่อง โอเครู้ละ ย่องไปเก็บมีดก่อน ได้ยินหรือเปล่า เก็บ เฟี้ยงตาตาย อะไรของมึงเนี่ยโอ้ตาอ้วนพ่อมึง
อุ้ยเต้าอ้วน
What the heck ตาย ตายเลยบอก เออ ไปสิไม่ต้องมาแนะนำอะไรหรอกไม่อยากเล่น วู้ ลองค่อยๆย่องไว้ฮะ เงียบเงียบเงียบ เงียบเงียบไว้ก่อน เก็บมีด ชิง รู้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  ค่อย ค่อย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  This you โอเครู้ รู้ว่ามันสามารถทำอย่างนี้ได้ ฟันจ้วง เออ ยังไงล่ะ เป็นสายลับขั้นเทพฮะไม่ต้องกลัว ขั้นเทพเลยแหละตายไปรอบนึงแล้ว แล้วมันเปลี่ยนของยังไงอ่ะ อ๋อ ทิ้งมีดไปก่อนอ๋อ อ๋อแล้วก็ ก็มาไขกุญแจอ๋อ โอเคโอเค ตอนนี้เราเหมือนองค์บากมากเลยแต่ไม่ใช่องค์บาก ไปไปกัน เย้เสร็จเรียบร้อยทำไมมันไวอย่างเนี้ย What the heck ต่อย
Level up โอ้โห
อะไรเนี่ย
มา up level กันเถอะ ว้าว
อะไรกันครับเนี่ย
แค่เข้าเกมก็เพิ่มเลเวล เกมฮอซองเพราะกราฟิกที่ดีโทนสีที่เป็นมิตรและสด
เกมโม้ว่ะเออเกมภาพก็ไม่สวยกราฟิกก็แย่ มันตามตายอีกแล้ว ต้องทำไงเนี่ย งงแล้วนะ น่ะยังไม่ทันได้เดินอะไรเลย เอาอยู่นี่นี่ ทำอะไรวะเนี่ยเออผม ไปหาโหลดเกมใหม่ก่อนละกันนะครับ ไป เดี๋ยวผม ก็ยังดี ไปยิงตรงนั้นทำไม ยิงไปแสนรอบแล้วยังไม่ตายอีกแบบนี้ เออเก็บของ คือคือลี คือลืมคือคือแหละ โดนกับดักตัวเอง ไปฆ่าไปต่อ โย่ อู้ วง เย่ โอ้กว่าจะตายธนูเรานี่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะโอ้โห ในตัวที่ผมอยากเลือกที่สุดในโลกก็คือตัวนี้ฮะ โอ้โหดูสูงกว่ายี่สิบบาทอะไรเนี่ย เหอดักกักคือเสกสุปป่ะ ไม่น่าเลือกธนูเลยว่ะ เออฮะ เอ้ยพวกหมาอยู่สามตัวแล้วก็มีพวกเราอยู่ สองคนนะฮะ โอ้โหแล้ว สองคนนี้จะจัดการอีกอีกสักเจ็ดคนนั้นได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดคน อีกสองจะเป็นยังไงวะ What What the heck ไป เฮ้ยเนื้อล่องหน สวัสดีอู้ มากันเต็มเลย จุดก่อน ตี เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วยแจมเดี๋ยวช่วยแจม เฮ้ยตีแรงจัง ตายบักงากลัวมึงบัวล่ะ ตายเลย บักงาขวามึงบัวล่ะ เฮ้ย เราเกิดตรงเนี้ยคนสี่คนอ่ะ หนึ่งประทะสี่คิดดูมันขนาดไหน กว่าเกมสงครามอันดับหนึ่งของโลก แล้วผมขอลองลบเกมใหม่นี่มันจะให้ได้ อะไรเนี่ย ผมลบเกมนะลองโหลดใหม่ดู gogohero เนาะ อ่านี่มีโฆษณาด้วยแบบ ผมขอดูนี่แป๊บหนึ่ง ตอนนี้gogohero ผมก็ได้เสร็จมาเรียบร้อยตบมือตบมือ มาตั้งชื่อโกฮังใหม่ใช่ไหม G O H A N ปื้มปื้ม ปื้ม อันนี้นะไปปุ้ง อ๋อ โหลดสามสิบวิเนี่ยกว่าจะเล่นเกมนี้ได้มันนานอ่ะฮะ มันนานจัดประหลาดบอกจะให้ประกอบต้องประหลาดประจัด ปลีดกติปบลีปติ เกมนี้ไม่มีเสียงวะ ยูจำได้ damage มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะตัวนี้ อืม โลฟาดหน้าไปจะเป็นไง อือเก็บของ ฟันเข้าไป อือได้ ได้แล้วแกไม่กี่วิถ้าผมเล่นเป็นธนูเนี่ยเป็นชั่วโมงอะกว่าจะฆ่าเสร็จอะ เออ มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้โอ้โห เพื่อนเราอยู่ไหนน่ะเราเกิดตรงเนี้ย เพื่อนเราไม่มีสักคนเลยไหม เนี่ยเพื่อนเราสองคนนะโอ้โห จัดหนักจัดเต็มกันเลยนะไอ้พวกนี้นะผม เพราะผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะเยอะขนาดไหน ไปดูกัน เลย ไปกัน ตอนนี้ผมก็ได้เริ่มเล่นเกมเรียบร้อยแล้วนะ มันอยู่ไหนเนี่ย มันเป็นน้ำโอ้มันอยู่นี่ มา มาฟันกันไหม โลฟันน่ะ นี่ ไรบี้อ่ะตายคู่เลยกวย เออ ปักหานี่มันโหดจังวะ ต้องมารอใหม่ด้วยโอ้โหนานนาน เกมหัวร้อนชิบเป่งเลย มาเอา ไอ้เกมโง่ ผมลองผมเคยเล่นตัวนี้ใช่ไหม โคตรกาก กากจัด กากจัดประหลาดบอกอย่าให้กระหลอกต้องประหลาดไปจัด อัปเกรดอัปเกรด คุณต้องอัปเกรดก่อนเมื่อกี้มันเห็นน่ะ บอกคุณต้องอัปเกรดก่อนคุณต้องอัปเกรดก่อนอะไรก็ไม่รู้ ไอ้อย่างของมันวะ ผมขอไม่ตั้งชื่อคลิปแล้วกัน นะ ขี้เกียจตั้งชื่อ แต่ผมใคร ใครที่อยากดู Facebook ผมหรือเล่น IG ผมนะ ใครที่อยากได้ IG ผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเลย แล้วเกมนี้ก็ชื่อว่า gogohero เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ได้เลยนะครับผม บาย อะไรวะเนี่ย รอให้มันฆ่ากันก่อนละกันนะ เดี๋ยว มันไปไหนหมดวะเดี๋ยวตีให้หมดเลย อู้ตีแรงมาก หวดแรงจัดจ้ะ เฮ้ยเดี๋ยว กลับมานี่ก่อน สุดขอบแมปแล้วไหมล่ะฮะ ได้ด้วย มันล่อเราไปหาเพื่อนมันหรือเปล่าวะ อ้าวล่องหน ล่องหนอีก ล่องทำไมจ๊ะไอ้หนูว้ายเดี๋ยว ล่อมาในสนาม โลกฟ้าโอ้โหด่ามันก็แรงเกิน ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะผม บ๊ายบาย